จดเลยค่ะคำใบ้ของคำตอบอยู่หลังช่องที่ต้องเติมคำใบ้ของคำตอบอยู่หลังช่องที่ต้องเติมค่ะนะคะเอาพี่ขาแล้วช่องที่ต้องเติมอยู่ไหนง่ายๆเลยช่องที่ต้องเติมคือเบอร์1นี่ไงคะช่องที่ต้องเติมคำใบ้จะอยู่ไหนดีใครบอกพี่ได้คำใบ้จะอยู่ไหนดี ตรงไหนคะหลังช่องที่ต้องเติมก็คือตรง Good afternoon doctor I have some sore throat นะคะอันนี้คือคำใบ้ค่ะอันนี้คือคำใบ้ คำใบ้หนึ่งนะคะอันเนี้ยคำตอบตอบว่า good afternoon ครับ doctor นะคะผมเนี่ยฉันเนี่ยมี sore throat ใครแปล sore throat ได้คะ เจ็บคอเจ็บคอแบบว่าตกหมอนหรือเจ็บคอแบบข้างในคอ ข้างในคอนะคะอาจจะพูดมากหรือเป็นหวัดอะไรนะคะเจ็บคอนะคะแล้วก็ cough a lot cough คือ ไอมากเลยดังนั้นเนี่ยตอบว่าไงตอบเป็นอะไรคะ ตอบเป็นอาการตอบเป็นอาการงั้นถามก็ต้องถามว่ามีอะไรคะ คำถามน่าจะถามว่า มีอาการยังไงหรือว่าเป็นอะไรมาอะไรเงี้ยถูกป่ะเป็นอะไรมามีอาการยังไง เป็นอะไรมาอันนี้เราเดาว่ามันควรจะเป็นคำถามดังนั้นคำถามแบบนี้ในข้อหนึ่งน่าจะเป็นอันไหนดีคะระหว่าง What's your diagnosis? Do you think you're ill? Do you have any allergies? What seems to be the problem? ตอบค่ะทุกคนเอาฤกษ์เอาชัยเอาข้อแรกไปตอบข้อ 4 นั่นเองค่ะไหนยกมือที่ใครตอบข้อ 4 บ้าง โอ้โหเฮ้ยโอ้เฮ้ย เลิศมากค่ะเอามือลงเก่งมากนะคะและเด็กคะเงยหน้าและนี่คือ expression ที่ออกสอบบ่อยๆกับหมอค่ะโอเคป่ะกับหมอชอบถามคำนี้มากๆเลยนะคะแต่นอกเหนือจาก what seems to be the problem หรือว่าอะไรที่ดูเหมือนจะเป็นปัญหาครับบางทีหมอจะพูดว่า what's the problem ก็ได้นะคะอ่ะจดไป What's the problem ปัญหาคืออะไรครับนะคะ What's the problem ก็ใช้ได้หรือบางทีเขาก็จะถามเลยว่าอาการเป็นยังไงครับ What are your symptoms? What are your นะคะ symptoms แปลว่าอะไรคะลูก อาการนะคะอาการของหนูๆเป็นยังไงบ้างนะคะหรือบางทีง่ายๆเลยก็ how can I help you? How can I help you? นะคะ ให้หมอช่วยอะไรได้บ้างนั่นเองค่ะโอเคไหมคะอันนี้ก็เป็นอันอื่นที่สามารถใช้ได้แต่นิยมใช้ what seems to be the problem นั่นเองค่ะอันนี้คำอื่นนะคะที่ใช้ได้นะอันอื่นค่ะเด็กคะคำว่า diagnosis แปลว่าอะไรคะ คำอะไรนะ คำวินิจฉัยนะคะคำวินิจฉัยโรคอะไรเงี้ย diagnosis นะคะ Do you think you're ill? คิดว่าตัวเองป่วยเหรอหมอทำไมพูดอย่างนี้ล่ะนะคะ Do you have allergies? ใครรู้คำว่า allergies บ้างคะ โรคภูมิแพ้ค่ะมีภูมิแพ้เหรอเอาหมอยังไม่รู้เลยอะไรอยู่ว่าบอกว่ามีภูมิแพ้นะคะโรคภูมิแพ้นั่นเองโอเคโอเค